มีนาคม
ก่อร่างสร้างตึก EP สิบสี่ นี่ตามสัญญาบอกแล้วเราเข้าออฟฟิศแล้ว
นั่งทำงานแล้ว
และก่อนปีใหม่ด้วยนี่ <laughs> มีเสียงมีเสียงหัวเราะแบบเขาเรียกอะไรหัวเราะแบบว่าทับถมทับถมนิดนึงแต่เราไม่ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพาเข้ามาแอร์เย็นเฉียบทุกอย่างคือพร้อมแล้วและนี่ด้านซ้ายน้องๆมานั่งประจำที่แล้วซึ่งต้องบอกว่าการขึ้นออฟฟิศใหม่อ่ะสิ่งที่ทุกคนตื่นเต้นมากกว่าการเข้าออฟฟิศคือการเลือกโต๊ะที่นั่งคืออันนี้ผมก็ลืมคิดไปนะว่าจริงๆแล้วแบบการเลือกโต๊ะที่นั่งเนี่ยมันเหมือนเลือกโต๊ะวันเปิดเทอมอ่ะที่เราต้องแบบอยากนั่งข้างเพื่อนสนิท
เพราะเราต้องนั่งไปตลอดมันจะส่งผลต่อชีวิตเราที่เหลือ
ใช่
ในนี้
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผ่านความวุ่นวายตั้งแต่ช่วงบ่ายสองตอนนี้บ่ายห้าผ่านงานตบตีแย่งชิงไปแล้วกลายเป็นทุกคนสงบแล้วมาได้ที่นั่งนี้เกิดจากอะไรฮะเดี๋ยวถามทีละคนดีกว่าของเดิมเนี่ยแปลนเดิมออฟฟิศเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เป็นกิ๊กเต้ย
พี่โค้ช
โค้ดใช่ไหมและอันเนี้ยอันนี้น้องน้องฝึกงาน
ใช่
วิววิว
ไม่น้องฝึกงานจะเป็นที่เวียนของน้องฝึกงานแล้วก็ไอเต็ง
อ่ะ แอดวิวอ่าแล้วก็เจนนี่พี่ปิ้นนอนเปิดเปิดเบียร์ตรงนี้
แล้วก็พี่วิว
<laughs> แล้วก็พี่นั่งตรงนี้แต่ว่าที่ใหม่เขาเลยเลือกเป็นแบบนี้เป็นไงการอยู่ที่เก่าเล่าความรู้สึกตอนจุดเก่าก่อนเต้ยว่าไงบ้างคือคืออันเนี้ยอยากให้เล่าว่าความรู้สึกแบบออฟฟิศเก่ากับออฟฟิศใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าเราไปเช่าแล้วพี่ก็ไม่คิดว่าตอนเจนนี่เช่าบอกว่ากี่เดือนนะ
สามเดือนสามเดือน
ขอเช่าสามเดือนขออยู่ตรงนั้นอ่ะสามเดือนเดี๋ยวก็ได้เข้าแล้วแต่ตอนนี้ผ่าน
สามเดือน สองปีอ่ะยังอ่ะ
สองปี
ตอนนี้ที่นั่นเป็นเสาแล้วนะ
เป็นสาม คือความเป็นอยู่มันแบบมันยังเป็นสมัยแบบออฟฟิศมันมันยังไม่พร้อมจะจุคนขนาดนั้นแล้วก็รับคนขึ้นมาเรื่อยๆเลยก็อัดกันอยู่ในนั้นความเป็นอยู่ที่เก่าเป็นยังไง
ค่อนข้างดี
เอาเอารีวิวตามจริง
ค่อน
ระบายมาได้พี่มิฮันรับฟังอยู่
ถ้าถ้าถ้านับใน tier นะว่า
อืม
อยู่บ้านบ้านเพื่อนออฟฟิศที่ทำงานนะออฟฟิศเก่าคือ tier ล่างนั่ง tier ล่างนั่ง
ร้านโล
อืม
คือเป็นเป็นสถานที่ในชีวิตที่รู้สึกว่าไม่อยากไปที่สุดเลยเหรอ
คือ คือถามว่าเราไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปได้แต่ถ้าไปเพื่ออยู่อาศัยจริงๆอาจจะคิดก่อน
อันนี้พี่พี่สรุปว่ามันเป็นสถานที่ที่ดึงคุณภาพชีวิตเราให้แย่ลงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือคือเราอะเวลาเราไปใช่ไหมผมก็จะขับรถไปหนึ่งก็คือที่จอดรถไม่มีแล้ว
อืม อ่า
อ่าสองก็คือฝนตกไม่ได้เลยน้ำท่วม
อ่า
อ่าสามก็คือค่อนข้างที่จะอบอุ่นเกินไปหน่อย
อบอุ่นอ่ะคือนั่งแต่ซ้อนกันอยู่แล้ว
เพิ่มสภาพคนชรานิดนึง
สายไฟสายไฟ
อ่า
เอออบอุ่นสายไฟ
สายไฟพาดไปมีใครจะแชร์อะไรไหมรู้สึกไงบ้างกับที่เก่า ไอ้นี่คู่นี้ไม่ค่อยได้เข้าเฉยๆหรือ happy อยู่แล้ว
ได้ข่าวว่ามีผีด้วยปะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ความลับความลับแหมพูดเรื่องผีซะแล้วไอ้กิ๊กกิ๊กแชร์หน่อยกิ๊กแชร์หน่อยเป็นไงบ้าง
ตัวนี้ตัวนี้
ตู้เย็นเล็กค่ะ
ตู้เย็นเล็กนะคะหนึ่งแรก ห้องน้ำห้องน้ำพี่มาร์ทแบบว่าชอบทำแบบว่าไอ้ที่กดอะพังแล้วก็ไม่บอกใครอย่างเงี้ยแล้วให้คนอื่นเข้าต่อแล้วทุกคนก็มาโทษหนูว่าหนูอ อกมาโวยวายอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็นี่อันนี้อันนี้อันนี้สุดๆเลยเก้าอี้ทุกตัวที่ออฟฟิศเราอะออฟฟิศเก่าอะ นั่งอย่างเงี้ย
<laughs>
อันเนี้ยหลุดไปเลย แล้วนั่งนั่งอยู่ก็ร่วงลงไปเลย
ไม่ไอยุคนี้ดีแล้วนะยุคก่อนกิ๊กสมัยมิวอยู่ทันปะ ที่มิวมันนั่งอยู่แล้วนึกออกมันเป็นเก้าอี้หมุนๆอะแล้วหนังอะแท่งเหล็กตรงกลางมันทะลุหนังขึ้นมา แล้วแองขึ้นมา
ขอบคุณเจที่ไม่เจอ แค่แค่ทุกวันเนี้ยแค่ตอนออฟฟิศเก่าอะนั่งนั่งอยู่แล้วปุ๊บหนูว่าชินแต่น้องฝึกงานมาอุ้ยพี่มันเอาต่อประกอบเข้าไปลูกประกอบเข้าไปมันต่อได้มันต่อได้ใจเย็นใจเย็นก็
นะ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะแต่หยุดบ่นเลยเรื่องเก้าอี้คือเพราะว่าออฟฟิศใหม่เป็นไงที่นั่งอยู่สบายไหมยังสบายแต่ยังสบายไม่สุดนะมันเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพพี่เลือก
มันปรับได้เหรอ
แบรนด์ Bewell ยี่ห้อเดียวกับที่พี่นั่งเลยยี่ห้อเดียวกันคุณภาพแบบเดียวกันแล้ววันนี้พิเศษกว่านั้นคือที่นัดนัดทุกคนมาคือยังไม่ได้เปิดออฟฟิศแต่พี่เนี่ยนัดนักกายภาพจาก Bewell เนี่ยมาสอนวิธีการปรับเก้าอี้เราจะได้นั่งสบายไปตลอดการทำงานคือเราจะได้อยู่ออฟฟิศแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะได้อย่างแบบมีความสุข
จังหวะไม่
<laughs>
จังหวะยี่สิบ
จะได้ไม่ต้องกลับบ้านเราจะได้ผลิตคอนเทนต์สร้างสรรค์ต่อไปเรื่อยๆ
ฮะ
โรงงานนรก
งั้นอันนี้ปักดอนไปเลยได้ไหมยี่สิบ
ได้สบายกว่าเตียงที่บ้านกิ๊กอีกกิ๊กนอนที่นี่ได้เลย
อืม อ่ะแต่พี่ขอเปิดตัวนะทุกคนขอเสียงตบมือให้กับนักกายภาพจาก Bewell สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เขามารอแล้ว
สวัสดีครับ
นี่เชิญตรงกลางเลยครับอ่ะนี่พี่แพรวจาก Bewell นี่อ่ะเราเริ่มจากใครดีเอาจากสรีระคนตัวใหญ่ก่อนดีไหมฮะ
พี่เต้ยได้เลยทางนู้นได้เลย
อ่ะอ่ะเริ่มจากน้องกิ๊กก่อนเลย
ได้ค่ะได้
ยังไงยังไงกิ๊กต่อยมาหน่อยกิ๊กถอยมาหน่อยกิ๊กถอยมาหน่อย เดี๋ยวจะมาสอนกัน
อ่าแต่ต้องเดี๋ยวคุยเรื่องดีไซน์ก่อนว่าทำไมถึงเลือกรุ่นนี้จำได้ป่ะตอนไปดูคือรุ่นนี้มันเป็น
เออเราเราลองกันหลายรุ่นเนาะแต่แม้
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยมันเป็นเพราะมันเป็นผ้าเป็น ice mesh อ่ะคือมันเป็นผ้าตะข่ายระบายความร้อนรุ่นแรกของประเทศไทยนะที่ Bewell ทำออกมาก็คือนั่งแล้วแบบหลังมันจะไม่ร้อนเนี่ยเราดีไซน์มันเป็นตะข่ายที่สวยอ่ะ
อ่า อ่าคือ อ่ะคือหัวกิ๊กไม่มันแน่นอนอ่ะอ่ะลองพิง อ่ะจริงๆอ่ะคือมันระบายดีอ่ะ อ่ะอ่ะลองลองลองไม่คือจริงๆอันแน่แน่
ว้า
ใช่ไหม
ว
เย็นเลยปะเย็น
แห้ง ผมแห้ง
สดชื่นเลยอะผมแห้งเลยอะ
<laughs>
พอพอ
ก็นอกจากที่เขาจะทำให้หลังของเราเนี่ยเย็นสบายไม่ร้อนหลังเวลานั่งทำงานแล้วอะค่ะ ตัวนี้เขาก็ยังมีในเรื่องของการปรับความสูงของเก้าอี้ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ถ้าสมมติคนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังนั่งแล้วเท้าไม่ลอย เท้ายังว่างวางราบชิดกับพื้นอยู่
เจสูงอะไร ร้อยหกสิบอ๋อโอเคโอเค
อ่าใช่ถ้าหนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็คือวางได้สบายเลย
อ่าไหนนะลองลอง
ใช่งั้นเดี๋ยวลอง
เราเราเริ่มยังไงฮะ step การปรับ
step การปรับเราก็จะเริ่มจากการปรับความสูงของเก้าอี้ก่อนเลยค่ะ ใช่ค่ะ ให้เท้าวางราบชิดกับพื้นนะคะ มันจะช่วยลดการปวดต้นขาได้
แล้วแล้วเอาให้ให้ระดับเป็นฉากพอดีเหรออ่ะคือต้นขาต้องเป็นฉาก
ใช่ค่ะงอเก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยสิบ องศาพอดีค่ะ
อันนี้ฉากไหม
ฉากยังเข่าฉากยังอ่ะ
ฉาก หนูไม่ได้ฝึกฉาก
โอเค โอเคโอเค
แอบเจ็บอันนี้แอบเจ็บนี่ว่าปากได้
โอเค โอเค เจเจฉากยังคะ
ฉาก
โอเค
แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ฉากนะ
เอ๊ะ
อันนี้
ฉากนะ
ไม่เหมือนกันอันนี้ฉากไหม
อ่าฉากพอดีค่ะ
ฉากยังเข่าฉากยังอ่ะ
ใช่ค่ะ ได้แล้ว
อย่างอันนั้นใช่
อ่าอันนั้น อันนี้ต้องเอ็นเอ็นลงนิดนึงค่ะ
เอาไปลงนิดนึงเหรอครับ
ใช่ค่ะเอ็นทับปลดล็อกนิดนึงค่ะ
เอ็นเอ็นตรงไหนนะครับ
อ่าเป็นเอ็นหลังลงมาเลยค่ะ
เอ็นหลังลงมาเลยครับผมแล้วก็ไงต่อครับ
ใช่ อ่าแล้วก็เด้งตัวขึ้นเลยค่ะ
อุ้ยสบายมากเลยครับ
ได้ค่ะ
สบายป่ะโอ๊ต
ไหนๆลองสะบัดลองสะบัดข้อมือดิ เมาเมา
เมาเมาเมา
เมาเมาเมา
อันนี้น่าจะได้ส่งยับไปนะเพราะว่าเพราะเก้าอี้
อ่ะให้มันจริงนะอ่ะให้มันจริงนะ เฮ้ยและอันนี้คืออะไรมันดูมีที่ปรับอีกอัน
อ่าตัวนี้เป็นตัว lumbar support ค่ะ
เดี๋ยวนะ โชว์โชว์อืมอุ๊ยคิมิโนโตะเตะ
หรือว่า
君の虜になってしまえばきっと。
ค่ะตัวนี้มันเป็น lumbar support ค่ะหรือว่าตัว support หลังล่างตัวนี้ก็คือปรับให้พอดีหลังล่างเรามันก็จะช่วย support หลังล่างแบบบางคนปวดหลังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะปรับได้อย่างอิสระเลยก็คือเราดันขึ้นดันลงได้
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเต้ย
อุ้ย
ใครเล่นกล้ามาพี่ปิ้นเนี่ยปวดหลังล่างบ่อยเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะ
เอ้ยจริงๆมันช่วยหลังล่างเนี่ย
แล้วก็นอกจากจะมีฟังก์ชันของตัว lumbar support แล้วค่ะจริงๆแล้วสำหรับคนที่ตัวสูงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าตัวกว้างหน่อยเงี้ยก็จะมีการสามารถเพิ่มความลึกเบาะได้ด้วยพื้นที่นั่งก็จะเพิ่มมากขึ้น
หืมเพิ่มยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนลุกขึ้นนิดนึงค่ะเดี๋ยวปรับให้ดูโอเคเนี่ยค่ะตัวนี้จะสามารถเพิ่มความลึกเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้
อ๋อได้อีก
ใช่ก็จะนั่งแล้ว
กี่ปรับครับเนี่ย
ใช่อันนี้
โอ้โห
วิธีการปรับก็คือเราก็แค่ดึงตรงนี้ออกมาแล้วดันออกมาค่ะก็จะช่วยเพิ่มความลึกเบาะได้ซึ่งหลักการเวลาการนั่งที่ถูกต้องเนี่ยค่ะเดี๋ยวรบกวนเชิญนั่งนิดนึงค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ คือสุดยอดเลยอ่ะคือแบบคือเราปรับตัวให้แฟนยังยังไม่ปรับอันเท่านี้เอาจริงๆเก้าอี้จะปรับอะไรได้เยอะขนาดนี้อ่ะ
ใช่ ก็คือ เนี่ยค่ะ ก็ตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้ค่ะก็คือวิธีการวัดเนาะตามหลักกายศาสตร์ก็คือให้เราเอา สองถึงสาม นิ้วเนี่ยค่ะสอดบริเวณตรงปลายขอบเบาะจนถึงข้อพับเข่าถ้าสามารถสอดได้เนี่ยก็จะเป็นระยะห่างที่เหมาะสม
สอดอ๋อสาม
ตรงไหนนะ
ตรงเนี้ยค่ะใช่
นิ้ว
ตรงตรงไหนครับตรงไหนครับอ๋อตรงนี้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ใช่
อ๋อครบไหมฮะครบครบแล้ว
ครบครบค่ะ
อ่าโอเค
ครบนะครับครบ
ครบครบค่ะ
หมายถึงว่าทั้งหมด อ๋อทั้งหมดครับทั้งหมดเฮ้ยก็ผมก็ถาม
เฮ้ย อะไร
เล่นไม่เผื่อตายเลยนะ
อ่ะทีนี้เก้าอี้น้องๆก็ไม่ต้องปวดหลังกันแล้วนะแล้วทีนี้มาดูของมาร์ทมีอะไรพิเศษบ้าง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับอันนี้ห้องผมเองห้องผมเอง เปล่าคือคือคือที่ไม่อยากบอกเนี่ยเดี๋ยวน้องๆจะรู้ว่ารุ่นเรามันดีกว่าว่ารุ่นเรามันดีกว่า <laughs> คืออันนั้นดีแล้วแต่เนี้ยคือแบบว่าออกแบบมารองรับทั้งกระดูกก้นกบกระดูกเชิงกรานหลังล่างคือรองรับทีเดียวเลยแล้วแบบที่วางแขนนี่ตอนนั้นผมไปลองมันปรับกว้างแคบ
อ่า
ใช่
ซ้ายขวาขึ้นลงหน้าหลังได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลย
อ่ะงั้นสอนผมหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ยังไงนะฮะ
ก็เริ่มจากความสูงของที่วางแขนเลยค่ะตัวนี้เขาจะสามารถปรับขึ้นลงได้ก็คือให้ข้อศอกเรางอเก้าสิบองศาได้พอดีแล้วเดี๋ยวคุณมาลอง
ครับ อ่ะเราอ่ะแล้วลองกับโต๊ะเลยนะครับ
อ่ะได้
นี่ขอโชว์ด้านหลังก่อนนี่ เป็นไงเป็นไง มันต้องรู้ไงเดินมาก็ต้องรู้ว่าตัวไหนน่ะประธาน
เดี๋ยว
เดินมาต้องรู้
ตัวนี้ค่ะมันจะสามารถหุบเข้าได้นะมันก็จะ
อ๋อ
แนบมากขึ้นเวลาเราใช้คีย์บอร์ดเมาส์เราก็ไม่ต้องกางสะบัก
อ่าสมมติผมเมาส์อยู่อย่างนี้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ดันมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเมาส์อยู่
โอ้โห
ใช่
แมทมีไหมเนี่ยไม่มีแน่เลย
ไม่รุ่นเขาดีกว่านี้
เอาเหรอเฮ้ยรู้ได้ไงจริงเหรองั้นผมเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้
อืม <laughs> จำได้ไหมวันนั้นที่เราเลือกรุ่นนี้เพราะว่าเห็นข้างหลังป่ะ
ไหนไหนไหน
คือพนักพิงอันเนี้ยเย็นไม่แพ้กันใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้เป็น
ใช่
Ice Mesh
อืม
อันนี้เป็น ที พี อี
อ่า ทีพี
นี่
คือเป็นเป็นเขาเรียกเป็น
เป็นวัสดุยืดหยุ่น
ใช่ค่ะมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ทนทานสูงค่ะมันก็จะช่วยในการแบบ support สรีระได้มากขึ้นเวลาที่เรานั่งลงไป
อืม อ่ะเอาเป็นว่าคือระบายแบบเยอะกว่าอันนั้นอ่ะใช่ป่ะ
เออประมาณนั้นแล้วมาร์กก็ชอบ
ใช่
structure ของมันที่ดูสวยดูทันสมัยอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ด้านหลังดูหู แล้ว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 ตรงนี้ปรับอะไรได้อีกมั้ย
ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะถ้าถ้าเป็นตัวเนี้ยค่ะจริงๆเราดีไซน์มาร่วมกับนักกายภาพค่ะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ตามหลัก
ครับ
ergonomic ค่ะก็คือดีไซน์เกี่ยวกับเป็นสิทธิบัตรของเอกสิทธิ์ของ Bewell เลยค่ะชื่อ Pelum Technology
ครับ
ตรงเนี้ยค่ะจะเห็นว่าตรงนี้เขามีร่องในการลดการกดทับบริเวณก้นกบค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะอย่างที่แพรบอกไปตอนแรกว่าเราควรจะนั่งหลังตรงเก้าสิบองศาใช่ไหมคะจริงๆเรามีตัวช่วยด้วยก็คือตรงนี้เขาจะมี
ครับ
curve ค่ะในการปรับตรงกระดูกช่วงเชิงกรานให้เรานั่งแบบนั่งหลังตรงได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะนั่งแล้วแบบไม่ต้องเกร็งมาก
เออนี่ผมว่าถ้าผมนั่งนานๆมันก็ไม่ไม่ไม่เมื่อยแน่ๆเนาะทำได้ยาวๆเลยอ่ะงั้นผมจะนั่งตรงเนี้ยตลอดที่ผมอยู่ในออฟฟิศคือผมจะนั่งตรงนี้ไปเรื่อยๆผมได้ไหมลงไปกินข้าวก็ได้ลงบันไดได้ป่ะอันนี้ลงบันไดได้ไหม
ใช่ค่ะ จริง อันอันนี้อาจจะอันตรายนิดนึงค่ะถ้าลงมาได้
อันตรายเหรออ่ะแต่ถ้าผมยกอย่างนี้แล้วเดินได้อยู่
เออก็ถ้ายกไหวก็ได้ค่ะยกลงไปได้
อ่า คือผมไม่อยากออกไปไหนแล้วผมอยากติดไปตลอดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้อ๋อโอเค อ่ะไป อ่ะคือจริงๆวันนั้นไปดูไปดูเก้าอี้ให้ในออฟฟิศนี่แหละแล้วก็แบบอ่ะเราบูธเขามีเตียงมันมีฟังก์ชันแบบนี้คือหลายคนชอบนอนเพื่อดูทีวีอ่า
นอนดูทีวี
รีโมท
พี่หมดค่ะ
อ้าวไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่คุณแมวได้ไงครับเนี่ย
เมื่อกี้แอบหยิบมา
เข้ามาเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
<laughs> เมื่อเมื่อกี้เลยค่ะ
เอ้ยผมไว้ตรงนี้มาตลอดนะ
โอเคค่ะ
มาเล่นนะ อ๋อ
ได้ค่ะ
อ่ะสอนเลยก็ได้ครับ
ได้ค่ะตัวนี้ก็คืออย่างที่คุณมาร์ทบอกก็คือบางทีเราอยากดูทีวีค่ะเราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย อันเนี้ย
อ๋อ
เอา
เขาก็จะยกขึ้นมา
มันมีโหมดทีวีเซตไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเรากดขึ้นขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นโหมดทีวีได้เลย
อ๋อ เอ็ม เอส แซด จี นี่แหละ
แซด จี อันนี้คือเป็นโหมด Zero Gravity ค่ะเอาไว้ใช้สำหรับในกรณีบางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเออเราไปเดินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันเหนื่อยล้าเนาะเราก็จะยกขาให้สูงกว่าหัวใจนิดนึงเพื่อทำให้เลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้น
ผมลองไปนอนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะลองนอนได้เลย
อ่ะลองลองแมทลองทีวีเดี๋ยวปรับเป็น Zero Gravity อ่านี่ Zero Gravity คือสมมุติวันนี้แมทเหนื่อยมากเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกับชีวิต โดนหวยกินทุกอย่าง
อืม
ท้อแล้ววันนี้ท้อแล้ว
อันนี้เหมือนโดนสะกดจิตเลยอ่ะ
เออตอนนี้กำลังท้ออยู่แล้ว
อืม
Zero Gravity มันช่วยอะไรครับ
ช่วยทำให้เลือดกลับสู่ใช่เลือดจะกลับสู่หัวใจได้ดีมากยิ่งขึ้นออกซิเจนในเลือดเยอะขึ้นแล้วก็จะสบายขึ้น
มันย้อนขึ้นมา แต่เราไม่ควรนอนท่านี้
ใช่แต่เราไม่ควรนอนท่านี้จริงๆถ้านอนที่ดีคือต้องนอนราบ
ไม่คือคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากคือเวลาแบบถ้าเรานอนดีอ่ะร่างกายมันเราจะเปลี่ยนไปเลย
อืม คะแนนเราก็จะดี
ใช่มันแบบผมอยากพักผ่อนจังเลยเดี๋ยวพี่ฝากพี่แพรวปิดรายการ
แต่ผมสงสัย
ได้ได้
นะปิดรายการ
มากอย่างหนึ่งว่า
ได้
คือพอเตียงมันปรับได้เยอะขนาดนี้ครับวัสดุ
อืม
ค่ะ
มันเป็นอะไรครับ
วัสดุตัวนี้จะเป็นยางพารากับตัว Memory Foam ค่ะใช่ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นเจ็ดชั้นเจ็ดโซนเลยก็จะช่วย
อ๋อ นั่นหมายถึงจะปรับยังไงก็จะไม่ย่นไม่พังแน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะงอไปตามตัวโครงเตียงได้เลยค่ะ
ก็คือตัว Memory Foam กับยางพาราเนี่ยมันจะช่วยกระจายน้ำหนักการนอนให้สม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เย็นด้วยป่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเย็นมากตอนเนี้ย
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นปลอกตัว ทรี ดี Cooling ค่ะมันจะเป็นแบบมีความเย็นช่วยลดอุณหภูมิแล้วก็เราจะใช้สารเคลือบอยู่ข้างในตัว
อ๋อ อืม
Memory Foam ด้วยเป็น Aqua Shield จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายของเราเราก็จะหลับได้ดีขึ้นค่ะ
อืม
อ่ะพี่แพรพี่แพรพูด
ก็คือจัดเต็ม
พูดเลยนะผมไม่ได้ฟังเลยผมผมหลับโอเคพูดอะไรนะ
<laughs> อ่าพูดเกี่ยวกับความเย็นนะคะมันจะเป็นสารเคลือบ
อะไรชิวๆ อ๋อ
Aqua Shield มันก็จะเย็นขึ้น
อ๋อโอเคผมงี้หลับไปเลยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
ใช่
อ่ะโอเคหมดประมาณนี้คือวันนี้พามาทัวร์พามาทัวร์เขาเรียกอะไรสายสุขภาพเนาะแบบว่าคือปัญหาที่ทุกคนบ่นนั่นคือเรื่องออฟฟิศซินโดรมเป็นทุกออฟฟิศอะแล้วยิ่งแบบออฟฟิศที่แบบต้องนั่งทำนานๆแบบเหมือนน้องๆมีนาคมก็ต้องตัดต่อต้องอะไรแบบเราก็เลยเป็นห่วงเรื่องการนั่งการอะไร
ใช่จริงสำคัญในแง่งานออกแบบเนี่ยคือ อีพี
อืม
ผ่านมาเราพาทัวร์แบบการออกแบบสถาปัตยกรรมไฟ ออกแบบแปลนให้ดีเพื่อส่งเสริมสุขภาพใช่ไหมจริงๆแล้วพอสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือสิ่งที่สัมผัสตัวเราคือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เราเลือกนี่แหละ
อืม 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 ใช่
จะเป็นเขาเรียกตัวเติมจิ๊กซอว์สุดท้ายอ่ะ
อืมวันนี้ก็ไล่แบบทั้งเตียงทั้งเก้าอี้ไปละสัญญาว่าวันนี้เนี่ยวันนี้นะนี่อันนี้คือ อี พี สุดท้ายของปีนี้ใช่ป่ะ จริงๆคือที่เข้าช้าไม่ใช่อะไรดูเลิกมาดูเลิกมา
อ๋อ
ดูเลิกมาที่ดึงมันทั้งหมดแบบไม่อยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่ควรเข้าตอนปีนี้
อ่า
ดูเลิกมาแล้วว่าหลังปีใหม่แน่ๆใช่แต่ไม่ได้บอกน้องๆว่าเออไปก็ให้แบบบอกว่าเออพี่ม้าทำออฟฟิศช้าไปแต่ว่าจริงๆดูเลิกมาใช่ไหม
ควรปีใหม่ หลังปีใหม่ปีนี้
<laughs> ปีนี้ปีนี้ปีนี้
อ๋อไม่หลังปีใหม่ปีหน้านะ
หลังปีใหม่ก็คือเราจะเข้าออฟฟิศจริงๆนะตอนนี้ก็คือแบบตอนนี้พวก device ไอ ที ที่ซื้อไว้ทั้งหมดอ่ะ
อันและอัน
เขาเขาเขาเก็บจนเขาไม่อยากเก็บไว้แล้วนะก็บอกว่าแบบเมื่อไหร่จะเอามาลงเออเดี๋ยวหลังปีใหม่มาเห็นแบบออฟฟิศเต็มๆกันแล้วก็ขอบคุณมากที่ตามมาถึงตอนนี้เนาะทุก อี พี จะแบบคนตามแบบคนลุ้นกับเรามากเป็นแบบการก่อสร้างที่ยาวนานที่สุดแล้วเออยาวจริงนะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ก่อร่างสร้างตึก อี พี หน้านะครับใครมีคำถามถามเมทัศน์ก็คอมเมนต์มาได้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาตอบกันช่วง อี พี หน้านะจ๊ะไว้เจอกันใหม่แม้จะอยากฝากอะไรไหม
อ่าอยากฝากนะครับก็เข้าเรื่อง อี พี เกี่ยวกับ อี พี นี้เลยแล้วกันเนอะก็นอกจากเราใส่ใจเรื่องความสวยงามแล้วอยากให้ทุกคนแบบคำนึงเรื่องถึงสุขภาวะที่ดีในการอยู่อาศัยในตึกด้วย
อืมอืม อืม
นะครับก็ปรึกษาสถาปนิกผู้ออกแบบหรือว่าผู้เชี่ยวชาญอย่างเนี่ยนักกายภาพหรือเลือกสินค้าที่รองรับสรีระของเรา
จริงคือคือผมว่าผมอะเป็นเป็นคนแบบไม่ค่อยอัปเดต patch เท่าไหร่แล้วแบบวันนั้นอะ แบบไม่ฮัทอะชวนไปเดินงานไอ้
บ้านและสวน
บ้านและสวนแล้วแบบอะไรแบบเนี้ยคือเดี๋ยวนี้โลกทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรออกมาเยอะมาก
ใช่
แบบที่เราอะจะนึกไม่ถึงเลยถ้าเราไม่ไปเจอกับตัว อันนี้รู้สึกแบบดีใจที่ไปชวนเนี่ยเราเลยเจอแบบ Bewell มาเจออะไรมาอย่างเงี้ยมันมันทำให้แบบโอ้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาพัฒนาไปแบบนี้แล้ว
แล้วของแบบนี้ต้องลองต้องลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่ามันดียังไง
เออ ใช่ ใช่วันนี้เรามาแนะนำให้ก็ไปหาสิ่งที่แบบเหมาะที่สุดกับตัวเราเนาะในงานทำบ้านทำออฟฟิศไปเจอกันใหม่
อืม
อี พี หน้าครับ